ศิลาตินไก่จวนโกนสิเอื้อนวางแลนนะโอวาตอนตีเตนศิลาติงว่ามันแจ๋วแล้วศิลากุดตูไปเส้นบินอยู่ทั้งฟ้านะนาศิลาบางเกียงเกลือศิลาบักคำกงคือดังไก่ศิลาองกาทาขันถากทางศิลาดาวดอกเตียนเขา ตาเงินเอ้ย
เออ
ห่วยบ้านที่บ้านน้องข่อยจักเทียไม่ยังไม่ยังตาเงินเอ้ย
แม่นยัง
คือจังข่อยนี่สิได้จากเจ้า
โอ้จากอลีแต่แม่เฒ่า
ด้วยความเหงากับความหงอยคอยอยู่ดีมาดีคู่ทุกคนดอกเด้อแก้ว มันก็จำเป็นแล้วแนวซาตามันพาแปร ตาเงินเอ้ยแม่นข่อยลำเหลียวแล้วหาใจได้แน่ลูกไต บ่เทียมจามนะทอเม็ดงาบ่เทียมจา ทอเม็ดงาน้อยใหญ่น้อย เออเออเออ นอ